สวัสดีครับ คุณกำลังชม SLEEPNORTH Channel
สวัสดีทุกคนที่กำลังแดกข้าวแดกปลาแดกน้ำแดกอะไรก็ตามแต่นะครับ พบกับผม SLEEPNORTH เหมือนเดิมไม่ต้องพูดต้องเยอะอะไรแล้วล่ะ เพราะว่าอะไรมึงก็รู้อยู่แล้ว
เพื่อนๆพบหน้า พี่น้องพ้องหมู่ต่างก็มาดูรายการสีสัน
จอชแทงนะครับผู้กำกับหนัง Fantastic Four ฉบับปี สองพันสิบห้า เขาเนี่ยบอกว่าเขาเคยพกปืนใส่กระสุนครบจบในนัดเดียวใครทำเฟี้ยวทำห้าวเดี๋ยวมึงได้ร้องว้าวว้าวว้าวแน่ เพราะว่าเขาเนี่ยถูกขู่ฆ่าเนื่องจากเขาเนี่ยคัดเลือกนักแสดงอย่างไมเคิลบีจอร์แดนมารับบทจอห์นนี่สตอมซึ่งไมเคิลบีจอร์แดนเนี่ยเป็นคนผิวสีนะครับแต่ในฉบับ comic เนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นคนผิวขาวมันก็เลยทำให้แฟนๆ comic เนี่ยไม่พอใจคิดว่าเฮ้ยจอร์จแม่งมึงเหยียดผิวเหรอฮะทำไมผิวขาวแล้วยังไงมันแดกข้าวทางตูดหรือยังไงอย่าให้กูเจอมึงละกันนะกูจะขนบินมอเตอร์ไซค์ทั้งบางมาอัดมึงให้ข้างเหมือนหมาตายน้ำลื่นน่ะอะไรคือหมาตายน้ำลื่นกูด่าให้เจ็บไม่ได้ด่าให้สงสัยมันถึงขั้นที่ว่าสแตนลีเนี่ยก็ถูกเรียกร้องให้มาขอเอาปกป้องตัวละครว่าเฮ้ยมันแหวกแหกแนวไปเกินไปอย่างน้อยในที่สุดเนี่ยมันก็น่าจะยึดต้นฉบับ comic เป็นคนผิวขาวอันนี้มันไม่ใช่แล้วล่ะและในขณะเดียวกันไมเคิลบีจอร์แดนก็มีการเขียนเรียงความขึ้นมาเพื่อขอร้องแฟนๆเหล่า comic ต่างๆว่าขอโอกาสให้กับเขาได้ไหมแต่เรื่องผิวทรงผิวสีอะไรต่างๆนานาเนี่ยออกไปได้ไหมดูที่การแสดงคมๆของกูก็พอแล้วพอเรื่องมันแดงขึ้นมามันก็เลยทำให้จอชเนี่ยค่อนข้างที่จะระแวงว่าจะมีการลุมสกรรมยำส้นตีนคาบ้านเขาหรือเปล่ามันก็เลยทำให้เขาเนี่ยซื้อจุดสามแปด Special เก็บไว้ข้างเตียงแม่งเลยก็มาดิครับมึงจะได้รู้ว่าจะผิวขาวผิวดำถ้ากระสุนมาเป็นกำมึงจะหลบยังไง ไอ้เรื่องของเรื่องคือจอชเนี่ยไปเห็นกระดานข้อความของ ไอ เอ็ม ดี บี ซึ่งมันมีคนเนี่ยบอกว่าถ้ากูเจอไอ้จอชนะกูยิงทิ้งแม่งเลยแล้วกูจะเอาหัวมันไปให้ห่านแดกไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้จอชเนี่ยค่อนข้างที่จะโคตรระแวงไปไหนมาไหนเนี่ยหันซ้ายหันขวาตลอดแม้แต่ระหว่างการถ่ายทำก็ตามจนเพื่อนเนี่ยบอกว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรหันซ้ายหันขวาสันนิบาตแดกคอมึงเหรอ และสุดท้ายจอชก็ฝากไปถึงเหล่าแฟนๆ comic ที่อยากจะยิงเขาว่าอย่ารีบมาฆ่ากู เพราะกูไม่สู้คน
I'm sorry, don't leave me. I need you here with me now.